4 บาปกรรมของการกรีดยางแบบไม่ใส่ปุ๋ยเลย แถมยังเอายาเร่งน้ำยางมาทาให้มันอีก ถ้าใครที่กรีดยางแล้วไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้อาหาร แถมยังเอายาเร่งมาทาอีก ท่านจะได้เจอ4 บาปกรรม ท่านจะได้รับผลกรรม4 บาปกรรมต่อไปนี้ครับ ผลกรรมที่1ครับ ยิ่งคุณกรีดไปเรื่อยๆน้ำยางคุณจะได้น้อยลงน้อยลงผลผลิตคุณจะต่ำลงต่ำลงทุกวันทุกวันครับ เพราะในการที่กรีดโดยที่ไม่ให้กินอาหารและเอายาเร่งไปทา จะทำให้ต้นยางของเรา ทรุดโทรมลงผลผลิตก็จะต่ำลงต่ำลงครับและอย่างที่สองครับ ผลกรรมที่ท่านจะได้ตามมาก็คือยางของท่านจะเป็นยางเปลือกแตกเปลือกแห้งและเป็นยางหน้าตายเพิ่มขึ้นครับเมื่อเป็นยางหน้าตายเพิ่มขึ้นผลผลิตของท่านก็จะได้ต่ำลงไปตาม จำนวนของต้นยางที่มีอยู่นะครับและผลกรรมอย่างที่3ครับ ยางของท่านจะเป็นยางที่กรีดยากมากครับเปลือกก็แข็ง ทำก็ยากติดมือเหนียวเหนอะหนะนะครับเพราะยาเร่งนะครับ ใช้แล้วนะครับมันจะกรีดยากนะครับมันไม่เหมือนกรีดปกตินะครับ เสร็จก็เสร็จช้า งานเสร็จช้าแต่ได้ผลผลิตน้อยนะครับ ต่อมาผลกรรมที่4ครับ DRC ยางของท่านจะต่ำกว่าของคนอื่นครับถ้าเราเอาไปขายน้ำยางเหมือนกับของคนอื่นครับท่านจะได้ราคาต่ำกว่าของคนอื่นครับเพราะ DRC ยางจะสูงหรือต่ำครับขึ้นอยู่กับ แร่ธาตุหรือธาตุอาหารที่เขาเอาไปสร้างเป็นน้ำยางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบาปกรรมของคนที่กรีดยางโดยไม่ใส่ปุ๋ยแถมยังเอายาเร่งมาทาก็จะได้เจอ ผลกรรมทั้ง4อย่างที่ผมกล่าวมานี้ครับ และเพื่อนๆแหละครับคิดว่า กรีดยางโดยไม่ใส่ปุ๋ยและเอายาเร่งมาทา มีข้อดีและข้อเสียยังไงบ้าง พิมพ์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ